สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ
โอ้ย นานา ไปถ่ายคลิปเนาะ
นักตกปลาและก็เอฟซีทุกท่านนะครับผม
เดี๋ยว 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 หันมาหู
นี่ครับพี่น้อง อันนี้ครับบรรยากาศตอนบ่ายๆ ครับ สถานที่ที่เราจะตั้งแคมปิ้งคืนนี้ครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมจะว่าบ่าวแจ็คพาเบิ่งครับ นี่นะครับ สองเซียนของเฮา หัวหน้าเผ่ากับรองประธานกรรมการจุดครับ กำลังเฮ็ดหม่องครับนี่ครับ ที่ตั้งแคมป์ของเรานะครับ นี่จัดหม่องไว้แล้วพี่น้องนะครับ ไม้เก่าไม้เดิมครับพี่น้อง เอา มาเอาบรรยากาศกันครับพี่น้อง บรรยากาศค่ำมาครับ เขาเจ้ากะไล่บัฟฟาโลนะครับ เข้าเล้าครับ เข้าคอกนะครับ ยามแลงมาครับ เห็นบ่นะ โอ้ มีฮอดเผือกเด้พี่น้อง พุ้น เพิ่นไล่งัว มีฮอดควายเผือกควายหยังอยู่เด้ ทางพุ้นก็เป็นงัวครับ ทางพุ้น ฝั่งตรงข้ามที่บ่าวแจ็คอยู่นี่ก็ได้พุ้นครับ โอ้ หลายเด้พี่น้อง หมุนฝูงบักใหญ่เด้ ทั้งงัวทั้งควายเขาเจ้าครับนี่ เห็นแล้วคิดฮอดบรรยากาศบ้านนอกเขาครับผม นี่ บ่ว่ามีแต่บ้านนอกเด้ นี่ก็มีครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ บรรยากาศเราพู้น กับปลากินนะครับเนี่ย เอา เดี๋ยวบ่าวแจ็คจะพาไปชมว่าเป็นปลาหยังกินพี่น้อง อ่ะ เอา กินสองคันเลยพี่น้อง มาที่นี่ เอาทางไหนมาที่นี่ เดี๋ยวบ่าวแจ็คขออนุญาต <laughs> เอาเลยครับ เอาเบิ่งเพชรแนวนี่ เอา จะได้เอา กินสองคันนี่ เอา เอา ผมก็ติดท้ายยังติด เอา แล้วแต่เพิ่นสิหมุนเอา เอา เฮ็ดเอาโลด เอาตามสบายใจเลยครับ เอาที่เธอสบายใจ เอา พี่น้อง เอา เบิ่งครับ อันนี้ขึ้นมาก่อน <laughs> บัดสิกินได้กิน อ้าว พลาดไปหนึ่งพี่น้อง เอาบ่ทันครับ มันสองคันเนาะ ฮะ เอา เอา พี่น้อง ผมขออนุญาตครับ ขออนุญาตเด้อ โอ้ ว่าหันพลาดสามคันเลยครับพี่น้อง เอาบ่ทันครับ บ่าวแจ็คกับข้าจะจับกล้องอยู่ ก็จะเอาบ่ทันคือกัน ย่านบ่ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เมิดมื้อมันนี่ก็เงียบพี่น้องครับ หลังฝนตกแล้ว เอา ปลาก็เริ่มกินครับ เอาไป พู้นครับ ตรงสเปคนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง การหาอยู่หากินของพวกผมก็ได้ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อครับพี่น้องเด้อ ที่ผมถ่ายนะครับ บางทีก็เอาบรรยากาศแหน่ ได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันครับ นะครับ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศหม่องที่บ่าวแจ็คอยู่นะครับเนาะ แต่เป็นแถวอีสานเฮาก็สิไปหาใส่เบ็ดใส่มองเลยพี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็ได้ หาใส่เบ็ดนำท่งนำท่านะครับ แต่ว่าอยู่นี่มันก็บ่มีนาให้ใส่เบ็ดเนาะ ก็ต้องมาจังซี่ล่ะพี่น้อง เอา บ่ว่ากันนะครับเนาะ ติดตามไปเลยครับผม เอานะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้อง <laughs> เขาก็ได้เตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วครับ เตรียมเปียกครับเนี่ยนะครับ สถานที่ของเขาครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแจ็คสิถ่ายหลายบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ฟ้าก็ฮ้องครับ เอาคร่าวๆ พี่น้องเนาะ นี่ครับ ฝนมาแล้วนี่ โอ้ยครับ พุ่น มืดไปแล้วกัน นี่ครับ เขาก็จะนอนค้างแรมกันที่นี่ครับ คืนนี้ครับ กับทีมงานนี่ครับ กับข้าวกับน้ำเขาก็เตรียมไว้แล้วพี่น้องนะครับ เมนูของเราวันนี้ อันนี้เป็นเครื่องครัวครับ ที่ต้มยำปลานิลครับ ปลานิลที่เราได้มาเมื่อเช้านะครับ กะสิมีก้อยบักหอยพี่น้องนะครับ มื้อแลง ย่างหมูสามชั้นครับ แล้วก็จะมีน้ำชานะฮะ ก็แก๊กๆ ครับพี่น้อง เรามาเอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ เราไม่เน้นนะครับ เราไม่เน้นปลา เราเน้นเอาบรรยากาศกับธรรมชาติครับ กินบ่กินกะ
สมอง
แม่นครับ มาพักผ่อนครับ สนใจก็มาได้ครับพี่น้อง แคมปิ้งครับ แต่ว่าหน้านี้ก็มีฝนฟ้านะครับพี่น้องนะครับ ทางพุ่นก็มีครับพุ่นนะครับ ก็จะได้ก็เรียนเชิญครับ พวกน้าๆ ครับที่สนใจก็มาพักผ่อนหย่อนใจครับ มาก็มาทักทายบ่าวแจ็คกับทีมงานได้เลยครับพี่น้องครับ ทักทายเราได้ครับกับทีมงานเซียนปลากะมังครับผม เอาครับ สิมีเมนูหยังก็ติดตามครับตอนแลงครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตปิดก่อนครับ ฟ้าฮ้องพี่น้อง ครับพี่น้อง เมนูแรกของเรารังสรรค์ครับ ก้อยบักหอยพี่น้อง ก้อยบักหอยโข่งครับนี่ นี่ครับนี่ เดี๋ยวสิปรุงครับพี่น้องมา ใส่พริกป่นไปแล้ว ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วพี่น้อง คั่วใหม่ๆ พี่น้องหอมครับนี่ นี่ครับ ใส่ลงไป มันจั่งหอมครับนี่ อ่ะ ต้องมีพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ เอ๊ะ น้ำปลาใส่กระบอกหันเนี่ย
ห้วย จักละเด้อ บัดนี้
กินบ่ได้เด้อพี่น้อง บักนาวครับผม ใส่ไปได้ครับ มันหามดแดงยากครับพี่น้อง แถวข้างๆ เขื่อนนะครับ หน้านี่มันหน้าฝน หลังจากนั้นก็คนด้วยกันเลยพี่น้องนี่ครับ คนเลย นี่นะครับ ก้อยบักหอยปังบ้านเฮาครับพี่น้อง หน้าตาสวยประมาณนี้ครับพี่น้อง เมนูแรกครับ ก้อยบักหอยครับ ติดตามเมนูต่อไปครับผม เดี๋ยวบ่าวแจ็คสิย่างหมูสามชั้นครับพี่น้อง ติดตามครับผม นี่ครับพี่น้อง เมนูที่สองของเราต้มปลานิลครับพี่น้อง ต้มปลานิลต้มมื้อเช้านะครับ ที่ได้มื้อเช้าครับนี่ นี่ครับผม น้ำกำลังเดือดครับนี่ แซ่บๆ นำกันครับ นี่แหละครับผม นี่ ต้มยำปลานิลครับ รอบเย็นของเรากับเมนูแซ่บๆ พี่น้องครับผม นี่พี่น้องครับ เมนูต่อไปครับ ย่างหมูครับ ย่างหมูสามชั้นพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศ ฟ้ากับที่แบบนี้พี่น้องนะ ขอบคุณครับ ตกปลาก็ได้นะครับ กับทีมงานเก่านั่นแหละนะครับ อยู่กันเหมือนเดิมครับผม มา นี่ครับ เมนูรอบดึกของเฮาครับ ย่างหมูสามชั้นแล้ว ต้มปลาสุกแล้วบ่หั่นนี่ เหลือแต่ย่างหมูครับพี่น้อง อ่ะ
มอเตอร์ไซค์วิบาก
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับผม โอ้ หลังจากเมื่อคืนครับ หลบฟ้าหลบฝนครับพี่น้อง เมื่อคืนนี่ก็ได้นะครับ ครับ หลบเมื่อคืนครับ นี่ครับ จดกับหม่องแถวนอนเมื่อคืน ว้าย ยังได้จ้า นั่นน่ะ น้ำชาบ่ครับ เอาครับ บรรยากาศตอนเช้านี่ก็จังซี่นะครับพี่น้องนะครับ ก็ฝากติดตามครับพี่น้อง เอา เป็นกำลังแรงใจให้กันกับทีมงานครับผม ขอบบุญขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ว่าที่ถ่ายพี่น้องเมื่อคืนครับ มันก็ถ่ายบ่ได้ครับพี่น้อง ว่าฝนฟ้าบ่ค่อยเป็นใจครับ นะฮะ <laughs> ถึงหมอหนุ่มซ่าเนี่ยพี่น้องเมื่อคืน โอ้ย บ่าวแจ๊กก็ได้ เอา แจ๊กขึ้นหยังเมื่อคืน เอา จะได้กับ ขอบคุณสำหรับการติดตามพี่น้องนะครับ เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวบ่าวแจ๊กสิมาถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวบ่าวแจ๊กขออนุญาต นี่ครับ เมนูเช้ารังสรรค์ครับ จะได้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์พี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ คุณต้อยหมวกชมพูอ่องต่องครับผม